จาคะนี่เข้าใจแคบมากเข้าใจว่าบริจาค เราไปเขียนไว้ตามตู้ว่าตู้บริจาค ความจริงท่านอาจจะเอาเงินไปใส่ในตู้นั้น100 บาท 1,000 บาทแต่ท่านอาจจะไม่ได้บริจาคเลย เฮ้ มันคือขักแต่ว่านี่บ่ได้บริจาคมากที่สุดถ้าจะพูดถึงการปล่อยวางสังขารก็สูงมากพูดถึงการดับสังขารถึงขั้นนิพพานคนทั้งหลายก็ยังฟังไม่ถูกยังเข้าไม่ถึงปีกยังไม่กล้าขายังไม่แข็งทางสัจธรรมโลกุตตรธรรมท่านก็เลยลดลงมา เพื่อจะเอาคนทุกคนให้เข้ามาถึงจุดนี้จุดนี้จะเป็นจุดที่นำไปสู่สองจุดข้างหน้าโน้นแน่นอนถ้าเข้าถึงธรรม4ประการ ศรัทธา ศีลจาคะปัญญา สี่อันนี้ยังไม่มั่นคงเพิ่มสุตะเป็นห้า ในหนังสือเรียกบอกว่า ศรัทธายะสีเลนะปัญญายะจาเคนะสุเตนะจูพะยัง ผู้ใดเจริญด้วยศีลและมีศรัทธา เป็นผู้สดับศึกษาในการเสียสละ หมายความว่ามีศีลรับผิดชอบต่อการกระทำทางกายทางวาจา มีศรัทธามั่นใจในบาปบุญคุณโทษชาตินี้ชาติหน้า นรกสวรรค์มีแน่นอนผลกรรมมีแน่นอนทำแล้วให้พ้น มีจาคะรู้จากการปล่อยวาง มีปัญญารู้เท่าทันจิตใจรู้เท่าทันสภาวะที่เกิดขึ้นดับไป ถ้ามีสี่อันนี้ พระพุทธเจ้าเรียกว่าโสดาบันบุคคล ไม่ต้องเกี่ยวกับเติมปุ๋ยเข้าไป มันมีปุ๋ยดิ ปุ๋ยมันคือสุตะ สุตะแปลว่าฟัง ฟังครูบาฟังอาจารย์ฟัง แล้วคิด ถ้าฟังไปฟังไปแล้วเข้าใจในเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าเรียกว่าได้ยินเสียงเอิ้น ได้ยินเสียงกู่แล้ว คนโบราณมักจะพูดเป็นกาบเป็นกรว่า เฮานี่มั่วเมาตนในไพศาลแสนซำอาศัยผู้เพิ่นหูพ่อขานเอิ่นกูกเอา เฮานี่มั่วเมาดนเดินไปทั้งตาบอดอาศัยผู้เพิ่นหูพ่อจูงเขาใส่ทางพ่อได้เห็นกระบวนเบื้องทางสิลงหาหอมกะไข่ตีพ่อได้หูบ่อนเบื้องทางเลี้ยวบ่อนสิโตน คือ เกิดมาแต่ละชาติละชาติเราเกิดมาเป็นแสนแสนชาติ เป็นโกฏกับนับไม่ถ้วนในวัฏสงสารนี้ไม่มีผู้ใดเลยจักไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องซึ่งกันและกันไม่มีสัตว์ใดไม่เคยเป็นผัวเป็นเมียกัน ไม่มีสัตว์ใดเลยที่จะไม่เคยเป็นแม่เป็นลูกเป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องกัน ภิกษุทั้งหลายวัฏสงสารนี้ไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด น้ำนมของมารดาที่เราได้ดื่มกินตั้งแต่เกิดแต่ละชาติละภพ เอามารวมกันมากกว่าน้ำในมหาสมุทร น้ำตาที่เราได้หลั่งหลากไหลร้องห่มร้องไห้ยามพัดภาค ที่เกิดมาแต่ละชาติก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทร กระดูกเรามากกว่าภูเขาเวปุลบรรพตเวภาลบรรพตที่เกิดมานับไม่ถ้วนนั้น ชีวิตของเราและเธอทั้งหลาย เหมือนเดินทางไม่มีที่สิ้นสุด เป็นอเนกชาติเพราะอวิชชาเป็นเครื่องศรัทธายะสีเลนะ ปัญญายะจาเคนะจูพยังโซตาทิโซสปุริโซวิจักขโน อาทิยติสาลมิเทวอัตโนนี่ช่วงต่อไป บุคคลใดเป็นผู้มีศีลมีศรัทธา เป็นผู้มีการปล่อยวางเสียสละเป็นผู้มีปัญญา เป็นสัตบุรุษผู้เฉียบแหลมเช่นนั้น เขาย่อมถือเอาประโยชน์แห่งตน ในโลกนี้ไว้ได้โดยแท้ อันนี้จะอธิบายทีหลังว่าถ้าถึงทำสี่ประการนี้ประเสริฐยิ่งกว่าการขึ้นสวรรค์ชั้นใด ท่านอาจจะได้ยินหรือไม่ได้ยินขอให้ทำความเข้าใจทำสี่ประการนี้ ทีนี้สูงขึ้นมากว่านั้นอีก บอกว่าเมื่อรู้ว่าสังขารทั้งหลายต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน การวางเฉยในสังขารเสียได้ ย่อม เป็นการดีนี่อันดับที่สอง อันแรกให้ถือเอาประโยชน์ในโลกนี้โดยการเป็นผู้มีศีลมีศรัทธามีจาคะมีปัญญามีสุตะรู้จักฟัง ถ้ามีธรรมะห้าประการนี้ท่านปิดประตูนรกแล้ว จากนี้ไปท่านจะไม่ตกนรก ท่านจะเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นมนุษย์วนเวียนอยู่นี้ไม่เกิน7 ชาติแสดงว่าชาตินี้ท่านหา จาคะตรงนี้หมายความว่าการหัดปล่อยการหัดวาง เมื่อเรารู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักให้อภัยโกรธมาก็บริจาคโกรธ อยากให้มากกับจาคะ ผู้ใดบอกเป็นตาสั่งแน่ คึดจากให้มาทุกเอ้ยจาคะประสันจาคะ ให้อภัยไปถ้าอย่างนั้นนั่นแหละคือจาคะ คันจะหู้ว่าสิมีจาคะแท้บ่ มื้ออื่นนี่หู้คัก เมื่อบ้านมื้ออื่นเนี่ยหิวก็ตามหมากตับสาบตับสาบเมื่อหรือฝ่าวอย่างเมื่อ พอเจ้าเฮือนอยู่บ้านละยืนยิงแถวเพชรหน้าแข้งอึ่งตึ้งปานกองเพนเพื่อนเจ้าตอนบุญสูว่าสั่น บอกลูกบอกหลานเจ้าตอนบุญเพิ่นมาแล้วเพิ่นไปนอนอยู่วัดธาตุหนองแวงเพิ่นหาปุญเซ่มาแล้วเพิ่นว่าสั่นอ่อนซ่อนเด้เจ้าตอนบุญว่าสั่น มันสิจาคะบ่บาด มันเป็นสิวื้อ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 ขึ้นเพิ่นหาดูถูกแม่แกมาเยาะเย้ยบอกมันไปพ่อแม่แกไปทำบุญคักแน่ว่าสั่นกัดแขวกัดข้างคือหันบ่แม่นจาคะบาดเนี่ยมานั่งสมาธิอยู่เนี่ย3 4 5 วันเนี่ยเฮียบัด เมื่ออื่นนี่กองจุนพูนอยู่ผลก็ตาขาด มันบ่มีจาคะ แต่คันทั้งคนเนี่ยยิงแขวใส่ห้ายหน้าแข้งเอิงตึงทั้งนี้ยิ้ม โอ้ยสาธุข่อยละคิดฮอดเจ้าหลายข่อยเอาบุญมาฝากเจ้าตัวเฒ่าเจ้าอยากให้หลายมันทุกข์มันใหม่หัวใจว่าสัตว์ข่อยบ่เคียนให้เจ้าดอกข่อยอีดูตนศาสตร์เจ้าว่าสัน ถ้าอย่างนี้บุญยิ่งได้เพิ่มขึ้นเล่าก็ได้นำ ขึ้นแต่ก่อนมันเคยโกรธได้30 นาทีแต่วันนี้จาคะความโกรธอยู่ได้5 นาทีไม่สามารถเผาใจอยู่นาน อย่างนี้แหละเรียกว่าจาคะปล่อยใจ ปัญญารู้เท่าทันใจที่กำลังจะโกรธขึ้น ว่าง่ายๆว่าศรัทธามั่นใจ ศีลควบคุมใจ จาคะปลดปล่อยใจจากอารมณ์อันไม่ดีไม่งามก่อให้เกิดบุคลิกภาพหน้าตาอันไม่แจ่มใส จิตใจอันขุ่นมัว ปัญญารู้เท่าทันใจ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 สี่อันเนี่ย มั่นใจควบคุมใจ ปลดปล่อยใจรู้เท่าทันใจเมื่อมีสี่อันนี้ก็เรียกว่า ได้ย่างเข่าถือทางอาศัยภูเพิ่นหูจูงเข่าใส่ทางอวินิปาตะธัมโมเขาผู้นั้นไม่มีทางตกต่ำ นิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนที่จะบรรลุธรรมในเบื้องหน้าแน่นอน ไม่มีทางตกนรกอีก คันผู้ใดย่านตกนรกตั้งใจดีๆสี่อันเนี่ยเอาให้ได้ คันได้ธรรมะสี่อันท่านเรียกว่าโสตะ ปฏิยังคะ องคุณผู้เข้าถึงกระแสแห่งธรรมโสตะแปลว่ากระแส ปฏิยังคะคุณสมบัติองค์ประกอบของผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพาน แน่นอนเกิดอีกไม่เกิน7 ชาติจากมนุษย์สู่สวรรค์สวรรค์สู่มนุษย์ เพราะเหตุนั้นอันนี้จึงเรียกว่าถือเอาประโยชน์แห่งตนคือก็ย้อนกูไปบวชดนดนว่าสันผู้ก็บ่หดให้บ่เห็นบ่ฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องว่าสันโอ้ยคือเรียกว่าเข้าไปในปัดแห่งหนุ่งคือกุ้งสิแกนดีแต่ถ้าเข้าถึงจาคะ ศีลศรัทธาศีลจาคะปัญญาเข้าถึงธรรมสี่ประการนี้บ่คือเก่ากลับมาจากวัดหนองแวงเป็นเครือเขาห่อบาดเนี่ย บ่แม่นอ้อย พอเข้าถึงธรรมสี่ประการนี้ถ้าเป็นต้นไม้บ่แม่นอ้อย เป็นเครือเขาห่อบ่ย่อมหวานตามอ้อย มีแต่สิเฮ็ดให้อ้อย ขมน้ำเครือเขาห่อ ถ้าเป็นเมียนายพราน ก็จะเลิกฆ่าสัตว์ ไม่ไปกับผัวยังเก่งก็สิหาลูกหนาเอาปืนให้ผัวอยู่เจ้าได้มากข่อยสิเฮ็ดข่อยสิคั่ว แต่ว่าให้ข่อยไปขาน้ำเจ้าบ่ได้อีกแล้วอวินิปาตะธัมโมไม่มีทางตกต่ำไม่ก้มหัวให้แก่ความชั่วอีกต่อไปจิตใจจะรักษาระดับอยู่อย่างนี้จึงเรียกว่าอวินิปาตะธัมโมคันเป็นเจ้าเป็นนาย มีโอกาสโกงเป็นร้อยล้านไผเอามาให้ก็บ่กิน บ่กินซ้ำนี่ก็อยู่ได้แล้ว ธรรมะอันนี้แหละมันจะรักษาใจ จึงบอกว่าไม่มีทางตกต่ำ ถ้าเป็นเมียนายพรานก็เลิกฆ่าสัตว์ เป็นเมียชาวประมงก็จะไม่ฆ่าปลา เฮ็ดนำเจ้าได้แต่คั่ว เฮ็ดน้ำกินให้เจ้าได้อยู่ เอาแหยืนให้เจ้าได้ เอาของยืนให้เจ้าได้ เอาปืนผา